สวัสดีค่ะ ชาววันอาทิตย์มาดูดวงหน้าที่การงานกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ ดูว่าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ การงานของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานใบแรกขึ้นราชินีดาบค่ะ ราชินีดาบท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับท่านที่รับราชการหรือทำงานบริษัทนะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆนะคะ สิ่งที่ท่านทำไปจะส่งผลในช่วงนี้ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ก็ถือว่าใหญ่ได้นะคะ ร่ำรวยได้โอกาสดีๆเข้ามา สำหรับท่านนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังหน่อยนะคะ ก็คืออย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ให้คิดให้พินิจพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ ราชาดาบค่ะ ชาววันอาทิตย์คะช่วงนี้เป็นช่วงที่แรงนะคะ แรงมาก ราชินีดาบก็มา ราชาดาบก็มา ดาบทุกใบคือปัญหาอุปสรรค แต่ราชินีกับราชาคือผู้ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้นั่งบัลลังก์ก็คือมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งโตๆนะคะ ท่านไหนที่หวังผู้บริหารนะคะ ไปสอบผู้บริหาร หรือรอการย้ายไปรับตำแหน่งใหญ่ขึ้น ท่านจะได้ในสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าราชินีกับราชานี้คือไพ่ใหญ่ไพ่ดีนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานส่วนตัวช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าขึ้นไพ่สองใบนี้อาจารย์มั่นใจว่าดวงท่านกำลังเฮง ดวงท่านกำลังดี สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ เพียงแต่ระมัดระวังอารมณ์เท่านั้นเอง เพราะดาบทุกใบคือปัญหาคืออุปสรรคค่ะ ต่อไปขึ้น Devil นะคะ Devil ก็ ให้ระมัดระวังอะไรที่เสี่ยงๆหรือว่าสิ่งไหนที่มันเป็นของก๊อปนะคะ ที่เป็นของไม่แท้ เราอาจจะนำมาเป็นสินค้านำมาจำหน่ายนะคะ อาจจะเกิด ข้อผิดพลาดได้ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ สิ่งไหนนะคะที่เราดูแล้วว่าที่เราทำมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือว่า มันเสี่ยงเกินไปนะก็ให้หยุดนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าให้หยุดให้ระมัดระวังแล้วก็นะคะน้องๆที่เรียนหนังสือถ้าอยากเจริญรุ่งเรือง หรือถ้าไปสอบทำงานก็จะต้องอ่านเยอะๆมุ่งมั่นเอาใจผูกติดยึดติดกับสิ่งนั้นนะคะถ้าเล่นๆนะคะเล่นๆแบบชิลๆก็จะแบบ ชิลๆเหมือนกันนะคะก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการค่ะ นอกจากเรื่องอารมณ์แล้วนะคะชาววันอาทิตย์ต้องระมัดระวังอะไรอีกคะเอาให้ไพ่เป็นตัวแนะนำนะคะขึ้น The Emperor ค่ะระมัดระวังผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีบารมีนะคะผู้ที่ใหญ่กว่าเราเหนือกว่าเรานะคะ บางครั้งนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นลูกน้องเรามีความรู้เรามีความสามารถเราเก่งกว่าเขาแต่อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นลูกน้องนะคะเราเป็นบริวารของเขายังไงก็ตามเขาก็จะต้องเก่งกว่าเรามีบารมีมากกว่าเราถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่อยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารไม่อยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าเจ้านายเราได้นะคะถ้าเป็นงานอื่นๆเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่ใช้ต้องใช้แรงงานนะคะงานบริษัทถ้าเรามีหัวหน้านะคะเราก็ต้องเชื่อฟังหัวหน้าค่ะถ้าและถ้าเป็นงาน นักการเมืองงานอะไรอย่างนี้นะคะตำรวจทหารนี้ก็ต้องเชื่อฟังเจ้านายนะคะเชื่อฟังผู้บริหารแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์สำหรับวันอาทิตย์ลงไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ